คุณสมพงษ์อยู่ไหมครับเชิญคุณสมพงษ์จุดเทียนส่องธรรม พระธรรมาสน์และก็จุดธูปเทียนบูชาธรรม นะครับที่ตั้งเครื่องไทยธรรมนะครับผ้าธรรมาสน์เชิญครับ
ไปเรื่อยๆไอ้ทองถ่ายแล้ว
คุณสมพงษ์เชิญครับ จุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อยนะครับเครื่องทองน้อยครับ อ่าพระเทียนจากพระครับ
มัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นการผลไปให้กับผู้ล่วงลับดับขันไปแล้ว คือคุณพ่อสุภชัย ฮ้อแสงชัย และเป็นเครื่องประดับสติปัญญาความรู้ความเลื่อมใสและขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขญาติโยมพุทธบริษัทในทิศทั้งสี่ทิศทั้งแปด ที่ได้มาณสถานที่แห่งนี้ เพื่อจะน้อมนำเอาคุณงามความดีบารมีแห่งธรรมทั้งท่านที่เคยคุ้นเคยเคยสนทนารู้จักกัน เคยไปมาหาสู่กันได้ไปร่วม อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณเข้มแข็งและมุ่งมั่นในทานในศีลในภาวนาที่เรามีมาเป็นมาที่คุณพ่อสุภชัยฮ้อแสงชัยได้เป็นแบบอย่างเป็นเนติ ซึ่งเป็นเตี่ยที่อาตมารู้จัก เตี่ยคนนี้เคยเล่าให้ฟังว่า สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่าน ลูกหลานทะเลาะกัน ท่านก็ไม่รู้จะออกอุบายยังไงลูกหลาน ไปนำไม้ กิ่งไม้มาคนละกิ่งละกิ่ง เสร็จแล้วเตี่ยก็ได้ให้ลูกนั้นลองหักกิ่งไม้ดู ลูกก็หักกิ่งไม้นั้นลงได้ พ่อก็เตี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ละคนก็มีมากหนึ่งมากหนึ่งแล้วเตี่ยก็บอกว่าให้หักไม้นั้นดูสิหักกิ่งไม้ที่หามาเป็นกำเนี่ยลองหักดู ปรากฏว่า ลูกก็ ไม่สามารถจะหักกิ่งไม้นั้นได้ เพราะว่าผู้อื่นก็ได้ เช่นผู้นำของประเทศ นะไม่มีความสามัคคี กับ บริษัทบริวารทั้งหลายทั้งปวงแม้แต่เจ้าวาดก็ดีพระเป็นเจ้าวาดถ้าไม่สามัคคีกับลูกวัดลูกวัดไม่สามัคคีกับเจ้าวาดวัดนั้นก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ แม้แต่ตระกูลใดตระกูลหนึ่งที่สูญสิ้นเป็นสิ่งที่นำยังความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นแม้สมัยสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่ พระชินดรและพระธรรมธรแห่งเมืองโกสัมพี ได้ทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเรื่องเล็กน้อยแค่เข้าห้องน้ำแล้วเหลือน้ำไว้ก้นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรง เห็น ในสิ่งเหล่านั้นทอดพระเนตรเห็นสิ่งเหล่านั้นพระองค์จึงเรียกพระมาตักเตือนสั่งสอนชี้แนะแจกแจงบอกกล่าว อยู่หลายครั้ง เป็นสมณะที่พึงที่ระลึก และสติประโยคที่ว่าสุขาสังคตาสามัคคีความพร้อมเพรียงกันเป็นหมู่คณะที่ไม่มีศัตรูเป็นความสุขอย่างยิ่ง ท้ายแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาก็ขออำนวยอวยพรรัตนตยานุภาเวนะขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายลูกหลานญาติมิตรของหลวงพ่อสุภชัยฮ้อแสงชัย จงมีแต่ความสุขความเจริญในพระในคำสั่งสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และผลทุกสิ่งและปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกท่านทุกคนทุกองค์ด้วยเถิด
ครับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณบิดาของคุณพ่อ ความสามสามของนะครับประเทศที่สร้างวัด พระเดชพระคุณพระธรรมเทศนาจากหลวงพ่อพระครูสุภาพศรีลาจารย์หลวงพ่อเพียรพุทธิสโต เจ้าคณะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เอาพัดลมมาให้ดอกไม้ดอกไม้ส่งดอกไม้ไปทีดอกไม้ ดอกไม้กันดิ
อ่ะ ประเคนจ้าขอประเคนนะครับประเคนนะครับประเคนเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเชิญไปนั่งที่เก้าอี้รับรองได้เลยครับขอบคุณครับ อ่าเชิญนั่งเก้าอี้ได้เลยครับขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านแรกนะครับที่มารับพระมหาสมุทรถวาย
เมวะอิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ ติระโส ยะถา
ลุกขึ้น อ่าลุกขึ้นเลย ไปแถวหน้าก่อน หน้าอย่างเดียวหน้าเรียงเรียงเรียงหน้ากระดาน ไปตรงหน้าพระ แถวหน้าลุกเลยนะเหมือนกัน
เออดอกไม้อย่าเพิ่งนะ วางเลยพนมมือไว้เวลาทอดแล้วก็วางพนมมือไว้ ห้าวางเลยลูกวางเลยเอาวาง เมื่อพร้อมกันแล้วนิมนต์ครับ อ่าวางพร้อมกันนะครับ อันนี้
ไม่ไรตบกันเลยหยิบวางเลย ให้ได้สามอ่ะ
เอาไว้ที่ตัวเองก่อนนะครับ
นี่ข้างหลัง
พระเนี่ยเวลารับเอาไว้ที่ตัวเองก่อนหนึ่งแล้วก็รับไปสองทีหลัง นะค่อยเอาไว้หลัง เออแล้วก็ส่งต่อไปข้างหลัง หน้ามาหน้ามาทุกคนเลย ทุกคนเลย ทุกคนเลยก็ได้ พยายามพยายามเสนานะแล้วแต่หลวงพ่อนะครับจำวัดได้ครับ นิมนต์
ตอนนี้พิธี สวดมาติกาบังสุกุล คุณพ่อสุภชัย ฮ้อแสงชัยก็ เสร็จพิธีลำดับต่อไปคงจะ หน้าเคลื่อน เลือ เคลื่อนศพไป คุณพ่อสุภชัย ฮ้อแสงชัยไปยังวัดสามัคคียารามตำบลคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
แล้วก็ท่านที่จะไปห้องลงห้องน้ำก็ไปได้เลยแล้วเดี๋ยวมานั่งรอตรงนี้เพราะเขาจะเคลื่อน หมด